ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก นำประชาชน Kick off การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ที่สวนพฤกษศาสตร์สกุโณทยาน อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก นายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Kick off การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ซึ่งสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จังหวัดพิษณุโลก และอีกหลายหน่วยงานได้ร่วมกันจัดขึ้น ซึ่งในช่วงฤดูแล้งของทุกปีในจังหวัดพิษณุโลก มักประสบปัญหาหมอกควัน สาเหตุหลักเกิดจากการเผาป่า การเผาในพื้นที่เกษตร การเผาวัชพืชริมทาง และการเผาขยะในชุมชน ทำให้เกิดหมอกควัน ฝุ่นละออง การระบายออกสู่บรรยากาศไม่ดี ประกอบกับสภาวะอากาศที่แห้ง ทำให้ฝุ่นละอองแขวนลอยอยู่ในบรรยากาศ คละคลุ้งไปทั่วบริเวณ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน และเสี่ยงต่อการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน
หากเกิดอุบัติเหตุจากกรณีหมอกควันบดบังทัศนวิสัยในการคมนาคม ทั้งทางบกและทางอากาศ
หรือมีอาการป่วยเจ็บอันเนื่องมาจากฝุ่นละออง รวมทั้งเกิดผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงได้บูรณาการความร่วมมือในการจัดกิจกรรม Kick Off ครั้งนี้ขึ้น เพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ สร้างความตระหนัก สร้างความรับผิดชอบให้กับประชาชน และทุกภาคส่วนในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก ได้มีส่วนร่วมในการลดการเผา ลดปัญหาหมอกควัน และลดปัญหาโลกร้อน โดยสรุปสถานการณ์ไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในปี พ.ศ. 2568 ที่ผ่านมา จังหวัดพิษณุโลก พบจุดความร้อน 748 จุด ลดลง 359 จุด หรือคิดเป็น 32.452% เมื่อเทียบกับจุดความร้อนปี 2567 และมีพื้นที่เผาไหม้ 98,435 ไร่ ลดลง 39,732 ไร่ หรือคิดเป็น 28.69% เมื่อเทียบกับพื้นที่เผาไหม้ปี 2567 ซึ่งอำเภอวังทอง พบจุดความร้อนสะสมสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลก รวมทั้งสิ้น 169 จุด แยกเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ 52 จุด พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ 63 จุด พื้นที่เกษตร 15 จุด พื้นที่ สปก. 24 จุด พื้นที่ชุมชนและอื่นๆ 13 จุด พื้นที่ริมทางหลวง 2 จุด จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกได้นำประชาชนปลูกต้นไม้ เป็นต้นตะเคียนทอง ในบริเวณผืนป่าในสวนพฤกษศาสตร์ พร้อมร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำที่เป็นลำธารที่แห้งขอด เป็นลักษณะฝายหินทิ้งขนาดเล็กจำนวนสองฝาย เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นแก่พื้นที่สวนพฤกษศาสตร์สกุโณทยาน เมื่อคราวถึงฤดูน้ำหลาก